สิบหนึ่ง
เทพสวัสดีครับ
ต่อยดีที่ไหนไงต่อยโดน
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ดวงศักดิ์ณสงขลาคะแนน
ทุกยกได้เยอะมากได้ทุกยกเลย
เพียงศักดิ์ทองหงสมคิดจารีนาแล้วก็สุริยาสมศักดิ์ขึ้นมาชมการชกคู่นี้ครับ
เป็นไงบ้างครับเสือใหญ่
ครับ ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับทำแบบ สุดความสามารถครับ
ครบห้ายกนี่เราเราเรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะชนะ
เพราะว่าผมดูผมผมมั่นใจครับเพราะว่าผมทำได้ทุกยกด้วยออกไป ก็ตามสายตาผม ไม่มีอะไรจะพูดหรอพี่
อืมครบยกบรรยากาศเราก็ดูได้เปรียบเลยนะครับ
ผม
ตรงไหนเลยที่ทำให้เราคิดว่าเราเราน่าจะที่ทำให้เราน่าจะชนะเขาเนี่ย
ผมต่อยหมัดได้เมาหลายลูก
อืมตามตามรูปตามคลิปเลยใช่ไหม
ขาก็ออกอาการทุกลูก
อืม
ขาออกอาการต่อยหมัดก็ออกอาการครับ
อืม
แล้วที่ ก็ไม่รู้
สองต้องบอกว่าสู้กันได้สนุกดูเดือดจริงๆไง
ครับผม
มีโอกาสจะเจอกันอีกครั้งไหมครับ
ผมว่าน่าจะมีนะครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับ
ก็นี่แหละครับร้อยสิบสอง
เป็นไงร้อยสิบสองเรายังทำได้ไหม ก็สบายสบาย
ก็สบายครับ
ยอมมวยอย่างเงี้ย
อืมเสียดายไหมน้องอาชีพเท่าไหร่ครับ
ยกยก
โอ้
ยกสี่เมาทั้งยกเซไปเซมาตายแล้ว
ทีมงานก็
เราก็ได้เราไม่ใช่เราไม่เสียเปรียบ
ต่อยไงนะยกห้าได้อะไร ยอมเลย
เราได้ทุกยก
ทำไมอ่ะ โอ้ยอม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 ต่อยไงนะ โอ้ยอันนี้ก็เล่นไปเลยมันจะใช้เนี่ย
มวยวะมวยน้องพงษ์เล่นไปสามตัวเนี่ย
แดงออกอาการ
ยอมไปเลย
มวยเราชนะ
ต่อยไงนะ
เดี๋ยวลงเฟซ
ยอมยอมยอม
เมาด้วยนะแสนกว่าบาท
เป็นไงพี่
ได้เยอะ
สองแสนเลยเพิ่มมาอีกสอง
เกมเป็นไงพี่
โอ้โหเสียดายครับเด็กมัน มันจะใกล้ปลดระวางวาระมันสงสารมากกรรมการนะ
สองแสน
อาชีพ
แสนกว่า
สองแสนเลยเขาให้มา
สองแสนเจ็ดแสนโอ้ยเสียดายมากเลยเด็กมันตั้งใจด้วยไฟนี้ตาย
ถามว่ากรรมการให้คะแนนจากอะไร เจ้าถิ่นเหรอ
ยอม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 
หน้าเสือเหรอ
ยอมครับยอม ทำที่เลยครับทำที่เลยครับ
ไปกินไปค่าตัวกลับบ้าน
เป็นไงบ้างอาจารย์บางแสน
บอกกรรมการไปอบรมใหม่ซะ ถ้าอย่างนี้ตัดสินอย่างนี้ไปอบรมใหม่ทั้งชุด
โอ้ยมวยเราแม่
อบรมใหม่ ถ้าเดินเปิดเกมก่อนกระทำรุนแรงด้วยแดงบอบช้ำอ่ะ มันไม่ชนะแล้วก็ต้องไปอบรมใหม่ ผมจะไป ขายหมูแล้วไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้ไม่เอาแล้ว ตัดสินอย่างนี้ตัดสินอ่ะบ้านนอกอายเขา ทั่วประเทศ
บ้านนอกไอ้โดนนั่นน่ะเขาโดนขึ้นไปนะ
ครับเสือใหญ่ฟังแล้วแฟนๆ
ก็ฝากแฟนมวยครับไฟนี้ก็ผมทำเต็มที่ครับผมต้องขอโทษแฟนมวยมวยด้วยครับถ้ารู้อย่างนี้เราน่าจะเดินต่อยยกห่าง เป็นเมาอีก โอ้ยแบบ
เสียดาย
เสียดายครับบอกตรงๆว่าเสียดายครับ
มันไปอบรมใหม่
บอกตรงๆว่าเสียดายมากครับ
บอกไปอบรมใหม่
ว่าเต็มที่แล้วครับ
ครับ
ก็ฝากแฟนมวย
ให้กำลังใจ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
สงสารเด็กบ้าง
ให้ผมทำผมจะทำร่างกายมาใหม่ครับ
ครับผมน้องเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับ
ครับพี่ครับ